แล้วก็เรื่องครับศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยเขมร ที่จริงมันเขียนมากัมพูชา ผมบ่อยากเอิ้นกัมพูชา ผมอยากเอิ้นเขมรครับ ตัวย่อก็คือ สบทก. ครับ เพิ่นชี้แจงว่ากรณีมีข่าวเตรียมยุติบทบาทของ สบทก. ครับ จะมีการสลายหน่วยงานนี่นะครับ เพิ่นบอกว่าขณะนี้ยังบ่มีการยุติบทบาทของศูนย์นะครับ ยังปฏิบัติการตามภารกิจที่รับมอบหมายอย่างต่อเนื่องเลย เพื่อรักษาเสถียรภาพความมั่นคงในพื้นที่ชายแดนไทยเขมรครับ สบทก. ยังระบุอีกว่า การดำเนินงานของศูนย์ จะต้องประเมินสถานการณ์อย่างรอบคอบและก็รอบด้านนำ โดยพิจารณาจากข้อมูลเชิงยุทธศาสตร์ ข้อเท็จจริงในพื้นที่ เพื่อให้การตัดสินใจสอดคล้องกับผลประโยชน์ของชาติ และความปลอดภัยของประชาชน โดยสภาความมั่นคงแห่งชาติ สมช. ตัวย่อนะครับ จะเป็นผู้พิจารณาและกำหนดทิศทางตามลำดับ ตามกรอบอำนาจ และก็ตามหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง นอกจากนี้ครับ พลเอกนะครับ ณัฐพล นาคพาณิชย์ครับ เพิ่นเป็นรัฐมนตรีซ่อยว่าการกระทรวงกลาโหม ในฐานะผู้อำนวยการ สบทก. ก็ยังออกคำสั่งแต่งตั้งที่ปรึกษาของผู้อำนวยการ สบทก. ครับ อีกตั้งหลายท่านนะครับ ให้มีหน้าที่ให้คำปรึกษา ความเห็น ข้อเสนอแนะทางวิชาการ เกี่ยวกับการป้องกันแก้ไขสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยเขมร อีกตั้งหลายท่านนะครับ เป็นต้นว่าท่านพลเอกอักษา เกิดผลครับ พลเรือเอกจุมพล ลุ่มพิกานนท์ครับ พลอากาศเอกมานัส วงศ์วาท รองศาสตราจารย์พลโทพีรพล สงนุ้ย เห็นบ่ครับ แล้วก็อีกหลายๆ ท่านครับ เข้ามาซอยเหลือครับ กองอำนวยการ สบทก. ตอนนี้ยังบ่ทันได้ยุบเด้อครับ ยังมีบทบาท ยังทำงานตามปกติ อันนี้ก็คือเรื่องข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องทหารนะครับ บางเทื่อก็เสพข่าวทหาร เสพข่าวเรื่องไทยเขมรหลายๆ ก็ปวดหัวขึ้นมาคือกันเด้เนาะ ปวดหัวขึ้นมา แต่ว่ามันก็เป็นข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น เฮาก็ต้องครับ ทำความเข้าใจและติดตามข่าวนำ ซั้นเฮาสิหลงประเด็นนะครับ อย่าไปเชื่อข่าวเขมรนะครับ อย่าไปเชื่อ เขาแถลงเก่ง แถลงเร็ว แถลงคัก บางเทื่อฟังแล้วก็อยากหัวขวนอยู่ คันฝรั่งมังค่าหรือประเทศต่างๆ ไปเชื่อนี่ ผมว่าก็บ้าเติบแล้วเนาะ บ้าไปนำเขมรเลยครับ ผู้เฒ่าบ้านเฮาฟังข่าวที่เขาแถลงก็ยังหัวขวน ยังว่า โอ้ย มันผีบ้าเนาะ คันฝรั่งมังค่าผู้มีความรู้เป็นนายทหารหรือเป็นทูตเป็นหยังไปเชื่อเขาแล้วก็แย่เลยครับ แย่เลย